นี่ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในการพับผ้าด้วยหนังสือเล่มเดียวนะครับ ก็เราใช้หนังสือนะครับดีกว่าใช้ลูกนะครับ เพราะว่า ใช้ลูกเราก็เรียกไปเถอะ3 รอบ 4 รอบนะครับ ก็ไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการวางหนังสือ ทับนะครับ ด้านหลังลักษณะนี้ครับ จากนั้นก็พับมาเลยนะครับ นะครับ จัดให้ตรงแล้วก็สวยงามนะครับ ก็ผมก็จะทำช้าๆให้ดูนะครับ นี่ครับสะดวกนะครับง่าย ก็เมื่อพับออกมาเสร็จก็จะเหมือน อย่างที่เรา ซื้อออกมาจากห้างนะครับ นี่ครับก็จะลักษณะนี้นะครับ เมื่อได้มาลักษณะนี้ครับ ก็พับขึ้นไปเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็กลับด้านนะครับ นี่ครับกลับแล้วก็ทำการดึง หนังสือแล้วออกนะครับ ก็จะ ออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็เหมือน ผ้านะครับ ที่ออกมาจากห้างนะครับ ที่เราซื้อนะครับ ครับง่ายรวดเร็วนะครับ เป็นไงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ